สบายดีทั้งลาวสบายดีทั้งไทยสุขุสุคนทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องบรรยากาศช่วงนี้ก็เจ็ดโมงอีกเก้านาทีพี่น้องมื้อนี้บัดนี้ฝนตกลิ้นปล่อยๆทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องชาวไร่ชาวนาก็ได้ดำไร่ดำนาเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่ารอคอยน้ำมาหลายมื้อหลายวันหลายเดือนแล้วพี่น้องบางหม่องก็แล้วบางหม่องก็ทันได้แล้วพี่น้องมื้อนี้นาก็กินข้าวกินน้ำไปซอยบ่าวบอยคือเก่าพี่น้องเฝ้าไปพี่น้องกินกับปลาทูอ่าหยังวะกินกับปิ้งปลาทูพี่น้องไปกันเลยจ้า ปิ้งปลาปิ้งปลาทูกับปิ้งไข่ ฝนอย่าตกเด้อฝนเอ้ย สบายดี บ่ต้องตกเด้อฝนมันเปื้อน มื้อนี้นางก็ว่าคิดว่าสิไปดำนาซอยบ่าวบอยบอกเพิ่นแต่วานนี้บอกเพิ่นบอกเพิ่นมื้อซืนน่ะเนาะบอกสองมื้อนางเว้าสองแบบนางว่าคันว่าบ่แม่นบ่แม่นมื้ออื่นก็มื้อฮื้อสิไป สิไปมันฝนผัดตก ทางย้านหนาวเพราะเพิ่นเพราะอึดเบิดอายคิงน่ะย้านฝนตกห่ำ ทางเปื้อนมันทางพู้นน่ะทางเปื้อนไปยากมันบ่คือทางทางทางที่ทางนาตาลีมันมีทางดำนะพี่น้องทางพู้นเพิ่นเพิ่นยังบ่ได้ลาดทางเดะยังเป็นทางดินดากอยู่อะมื่น ถ้าเราขับรถบ่แข็งนี่ล้มพี่น้องมีมีอ่านาตาลีไปมื้อนั้นเห็นเขาล้มสองคนได หากว่านาตาลีนั่นถือว่าเก่งเติบไม่ล้มเลย บักถั่วปลูกในเรือน เลียนแบบอัน เพิ่นกินอันตอนเราเห็นหมู่อยู่กรุงเทพเป็นหมู่ดอกเป็นเป็นรุ่นเอื้อยรุ่นรุ่นเอื้อยรุ่นป้า เพิ่นกินปลาทูนึ่งกับ แต่ว่าเป็นข้าวแต่ว่าเพิ่นเป็นข้าวเจ้าเพิ่นกินกับน้ำ น้ำปลาสับปะรดแซ่บแซ่บ อืมข้าว มี เอฟ ซี ผู้หนึ่ง เพิ่นคอมเมนต์มาเมื่อคืนนี่เพิ่นว่านาตาลี ขอเป็นเพื่อนได้ไหมเว้าภาษาดีตนได้ ยินดีต้อนรับ เพิ่นว่าเพิ่นน่ะแก่แล้วอายุหกสิบปีแล้ว หกสิบปีเจ็ดสิบปีแปดสิบปีก็บ่บ่ได้สนน้องเป็นหมู่ก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้พี่น้องยินดีต้อนรับมาเด้อค่ะ ทั้งน่ะบ่องบ่คุย คอมเมนต์มาเว้าได้พี่น้อง คอมเมนต์มาหยอก คอมเมนต์มาถาม คอมเมนต์มาคุยได้พี่น้อง บ่ได้ว่าหยัง อ่านได้ทุก อ่านได้ทุกคอมเมนต์ ตอบได้ทุกคอมเมนต์พี่น้อง ก็เลยตอบเพิ่นไปว่า ยินดี ยินดีต้อนรับ ดีใจมากที่มาเป็นเพื่อนนาตาลี บอกเพิ่นจั่งซี้ เราก็ เราก็ดีใจ เพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายกว่า หลายความเติบ ย้านบ่เบิดอยู่ปลาทูน่ะ เพราะเรายังบ่อยาก มันยังเช้าอยู่ อือ ฝนตกรินปรอยๆพี่น้อง ตกส่ำนี้เด้อ จะตก อันอย่าตกแรงเด้อ หากแต่ว่ารถนาตาลีนั่น นาตาลี อั่น สูบตีนมันนั่น ตึง ตึงมากเลย กว่าเราสิขี่รถ เราไปทางใดมันจั่งบ่รั่ว อือ ฝนตก เวลาเราไปขี่ทางเปื้อน ทางบ่ดี ทางอั่น ทางทางเพิ่น ทางพู้นแหละ ทางดินดาน อ่า บางขาวยากมันอยากเจือกพี่น้อง มันอยากล้ม แต่ว่าเราก็เก่งเติบนะ ไปได้ มันเป็นดินดาก มันเป็นโนนๆจั่งซี้พี่น้อง เป็นโนนๆ เป็นหยังจั่งซี้ ค่อยไป ก็แม่นมันดัดจริตดอก เอาความจริงมันไปยาก มีเฒ่าหนึ่งก็ล้ม
เอาก็เบี้ยลำไยสิกดให้เบี้ยน้อยนะ
อ้าว อือ ๆ ๆ ๆ นางตกใจคุณแม่ถาม มาถามผู้อื่นแล้วไปแล้ว เนี่ยมาถามนาตาลี อือ ๆ ๆ ๆ ตามประสาผู้เฒ่านะพี่น้อง อยากถามแล้วถาม นางถางป่า เจ้าเสือปก เพิ่นถางป่า กัดมักพริก จำน้ำปลา สุกบ่บ่ เขาเจ้าปิ้งขายในกรุงเทพนะ เอาซื้อกินนะแซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ยแมงวัน อันนี้ครับปิ้งข้าวไม่ได้ใหม่ ปิ้งข้าว สุกไปใส่บนไฟแห้งๆมันเลยใหม่ คุณแม่คุณ คุณต้นลำไยให้เอาไปให้เบาให้ให้ว่าบอย แม่เราปลูกพนักงานนาทีมันหลายหลายมีแต่เบี้ยมัน ปีนี้มาลำไยบ่เป็นอยู่เฮือนนาตาลีพี่น้องแต่เขาจะเป็นจนงากินปีน อันนาตาลีว่าสิกินไข่ก่อนจะกินปลาทูน้ำลัง เอาปลาทูก่อนเห็นมันใหญ่น่ะอยากของใหญ่ เบี้ยลำไยถ้าบัดใหญ่แล้วมันก็เพ้อเวอเพ้อเวอแห่งทางไปยาก แห่งไปยากแห่งเอาเบี้ยใหญ่ พี่เบี้ยลำไยเพิ่นน่ะให้ไปใหญ่แท้เฮานึกว่าค่านี้ อือๆๆ อิ่มแล้วพี่น้อง มันยังเช้าอยู่ยังบ่อยาก น้ำปลาเด้จำแห้งมันจั่งเค็มเอ้า คือจำข่อยแท้เพราะว่า มีคนเขาเจ้าท้วงนาตาลี กินหยังก็กินไปแต่แซ่บแต่นัวแหน่เพิ่นน่ะโอ้มันก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้อง ค่อยไปค่อยมาค่อยเป็นค่อยไป บ่มีบ่อนถูกใจเลยเพิ่นน่ะ นาตีก็เซยอยู่ดอกบ่ได้ว่าแนวใดดอก เขาเจ้าเว้าว่าเบิดหมู่บ้านนี้น่ะนาตาลีน่ะเขี้ยมคมบ่เว้าบ่บ่ บ่ดื้อบ่ด้านบ่ดื้อบ่ซน อย่าเว้าว่า เห็นว่าข้อยบ่ปากอย่าว่าข้อยนอนหลับเด้อนะ เราก็ไปตาม ตามของเราแหละพี่น้อง ตามเอกลักษณ์ของเรานั่นแหละเออมี เอฟ ซี เพิ่นว่า อัน เพิ่นคอมเมนต์มาว่าชอบนาตาลี ชอบนาตาลีมากดูมาตั้งนานแล้วเพิ่งติดตามเพิ่นว่าโอ้ถ้าถ้าก็ติดตามบ่ติดตามแต่โดนติดตามให้ติดตามแหน่เด้อ อันชอบเพิ่นว่า ชอบนาตาลีเป็นเป็นตัวเองเป็นของตัวเอง เป็นของตัวเองจั่งใดเนาะ เป็นของตัวเอง ก็ขอบคุญคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่ว่าชอบนาตาลี ว่าเรามาเว้าอ่าชอบนาตาลีดูดูนาตาลีว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองขอขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เบิ่งที่ชมนาตาลีที่ว่าบ่ข้ามโฆษณาพี่น้อง ไล่หม้องไล่บ่อนเพิ่นก็บ่ข้ามโฆษณาก็ขอบคุณเบิดเว้ารวมๆเด้อเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละที่ว่าเพิ่นบ่ข้ามโฆษณาขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆ ไปแล้วพี่น้องไปพ้อกันหน้าบ่าวบอย